สวัสดีครับทุกคน ไหนวะเนี่ยได้เหรอเนี่ย ขณะนี้เวลา ตี 5:52นะครับ วันนี้เรามีนัดถ่ายงานของ Free Fire นะครับที่พัทยาเนาะ ไปถ่ายงานโปรโมทไอวอลนะครับผม วันนี้เราก็จะพาถ่าย vlog 1วันนะครับว่าเราจะ ทำอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผมตอนนี้เราก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะครับผม นี่เราก็จะไปพัทยากันนะครับผมตื่นตี 5คนเพื่อมาพัทยา หลงรักสาวพัทยาโอ้ยก็เดี๋ยว อันดับแรกนะครับเราต้องขึ้นแท็กซี่เนาะจากหน้าบ้านนะครับผมจากซอยตอนนี้ผมอยู่ซอย114เนาะ บางแวก114ขึ้นรถแท็กซี่นะครับเพื่อไปเดอะมอลล์บางแคนะครับเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าหลักสองก่อนเนาะชึบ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  เดอะมอลล์บางแคครับ ถึงแล้วนะครับผมเดอะมอลล์บางแคเพิ่งลงมาจากแท็กซี่เมื่อกี้นะ ค่ารถ60 บาท จากบ้านผมนะมาบ้านเดอะมอลล์บางแคนะแป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะไป ตัวของสถานีหลักสองนะครับซึ่งก็นี่แหละมันอยู่ติดกับเดอะมอลล์บางแคเนาะ นี่โคตรสวยเลย คนดูดิ อากาศโคตรดีแล้วฟ้าแบบสวยมากอะตอนเช้าอะขออนุญาตซื้อตั๋วก่อนนะทุกคนนะดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมเนาะ นี่ อยู่ที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะครับตอนนี้เราก็ต้องออกประตู3เนาะเพื่อไปตึก AA นะครับผมออกขวามาปึ๊บเราออกจากประตู3เนาะ แล้วก็ขวาเลยนะครับผม นั่นไง ถึงแล้วครับผม ตึก AA ที่นัดหมายของเราสวัสดีครับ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 
ถามอยู่ว่าถึงไหนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
วันนี้
ครับสวัสดีครับ
อย่างน้อยเราก็มาเร็วกว่าคนนี้นะ
เฮ้ย
แต่งตัวแล้วดูเราแต่ง เหมือนคนจะไปยิง ปืนกับเจ้าหญิงอ่ะ
เมื่อกี้ผมเดินมาผมหาผู้พี่ไม่เจอผมหาคนผมชมพูก่อนเลย <laughs> กูไม่เจอ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
มันไม่ถึงอะท็อปแลนด์มายัง
ไม่เห็น
ไม่มาเหรอ มาเจอนะครับผมหนุ่มก้องเกียรตินะครับ
อุ้ยหล่ออ่ะพี่
อ๋อมีแอปให้ไง
เอาดีๆเขาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปได้ปะ
ถ่ายรูปเบื้องหลังนะตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ดูรถทัวร์ดิ
ถ่ายผมด้วยดิไปถ่ายหน้าผมเนี่ย
นี่ไงดูก่อน
ถ่ายหน้าผมหน่อย กับ อู้ เออ ไอ้ของพี่บอสไม่มาถึงเรื่องกล่องอีกรอบหนึ่งพี่รู้ไหมในนี้คืออะไร
หนึ่ง มาเริ่มก่อนอีกรอบ ระเบิด
ไม่ใช่
อ้าวหลอกอีกแล้วเหรอ
คือไอวอล
เฮ้ยไอ้วอลเล็กยัง
แบ่งต่อกัน
เฮ้ย คุณรู้สึกไงครับที่ท็อปแลนด์ยังไม่มาครับคุณรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่ามาพักใกล้ๆแต่ทำไมมาช้าจัง
นั่งครับผม
มันไม่ใช่หรือเปล่า
ผัดไปสองซอยนี่เอ้ย
ตรงนี้ ไม่ตื่นมัวแต่ไลฟ์สด
ไม่ตื่น โอ้ยแรงมาก
ไลฟ์ใครรู้ไหมไลฟ์กับมึง
ยุ่งอะไรกับแฟนผมครับมาดู
เฮ้ย <coughs> ไม่ครับ
ตอนนี้แฟนผมนะครับจุกมาก
ทำไมเขาถึงไม่เอาหน้าเราติดรถบัสอะเอาที่เราแบบระดับตัวท็อปขนาดเนี้ย เกิดอะไรขึ้นครับคุณก้องเกียรติ
ปวดเยี่ยวครับ
ปวดเยี่ยวครับตื่นเต้นเหรอ
ไม่ใช่
ปวดเยี่ยว
รอพี่บอสนานเลยผมกินน้ำผมสองขวดอะ
อ๋อ
ว่าพี่บอสจะมาคุณดู
แต่จริงๆก้องเกียรติทำตัวสบายๆนะเพราะนี่ก็คือบริษัทเพลงที่พี่ซื้อไว้ใช่นี่พี่ของพี่หมดเลยทำตัวตามสบายเว้ย
ใช่เหรอ
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว พี่บอส
ฮะ
พี่บอสผมว่าอะไรนะ ของพี่ อะไรดีกันพี่บอส
เออ เอานี่เหรอเอานี่ถ่ายอ่ะ แอครอ
คือเรายืนแอครอเลยคือเขาสนใจเราไหม
เรียนแอครอ
ดูโอ้โห
ดูดิ
เฮ้ยนี่ไงเราเจอใครเนี่ย
โอ้
โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
เรารออย่างนาน
คือเรายืนแอครอตั้งนานอ่ะ
คือเขามาถึงปุ๊บเขาไม่สนใจเราเลย
คือเรายืนแอครอตั้งนาน
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้ว ตื่นเช้ามากนู่นมา คุณพ่อคนนู้นเลย บอส
ไม่ดีไม่ดีนะ
ไม่ดี
Free Fire Idol ไม่ดี
ใช่มาสายไม่ตรงเวลาไม่ผ่าน
ทำโทษเดี๋ยวนี้เต้นเพลงตึ๊ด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 
พอแล้ว
ทำโทษ
ทำเกินไปหรือเปล่า
นี่ไง ปุ๊บเนี่ยพี่ auto focus auto focus
โอ้ ยไม่ต้องโฟกัสอะไรอะ
อุ้ย
ขายประกันค่ะ
คนสวย
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่
ขอบคุณครับ
นี่เรามาเล่นอะไรกันนะครับ
ไม่รู้ผมมากินข้าวแกงข้าวกอง
เนี่ยผมมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยผมว่าต้องมาทำอะไร
อ๋อคือเดินมาผมเดินมาเนี่ยผมกับก้องเกียรติจะมาเดินมากวาดขยะไงผมก็เห็นเขาเดินต่อแถวกันแล้วก็เลยเดินไปต่อแถว
อ๋อ ใช่ไหมผมจะมาขัดโถส้วมตรงนี้พอดีแล้วพอดีว่าเห็นเขาจดชื่อผมก็เลยจดบ้าง
อ๋อแจกก็เลยเดินเดินไป
ใช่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 
ไปกลับบ้านเถอะ
แล้วก็มุมกล้องก็เสยเวอร์
นี่เลยผมชอบถ่ายมุมนี้เลย ใครรอดใครรู้ไปอ่ะ
โอ้โหไม่น่าจะรอด
เนี่ยก้องเกียรติดูดิ
มุมเสย
คือจะมาวัดสีผิวกัน ผมขอวัดด้วยได้ไหมเอาวัดยังไงเนี่ย
อันนี้ไง
โอ้ก้องเกียรติไม่ไหวอ่ะ คือเอาเปรียบกันอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถนะครับ ทำตัวดีๆเราเป็นดารา
ใครบอกคนนั้นแหละบอกเฮ้ยอย่างนี้ก็ลั่นเลยดิ เงียบตอนนี้ครับเราก็สีแดงดูมือ
เรามีกันสองคน
2 4ไงคือสีอื่นมีการเป็น10 20 แต่เรามีแค่2 ซูซูรัน
ใช่ ใช่ ใช่ผมว่าเราตั้งแต่ขึ้นรถมาเห็นสีแดงก็
ทำไมสีแดงมีสองคน
จะได้หลอกแค่2คนเนี่ยครับไม่ต้องมีใครมาแย่ง จะได้หลอกกันแค่2คนไหวไหว
จากแบบเห็นความผิดพลาดของสามสีมาแล้วว่าไงบ้าง BOSLAST
คือเขาไม่ professional ครับ
อืม
อยากเจอทีม professional ค่ะ
มา
ความจำเสื่อมหรือพี่บอล
มา
เจอแน่
แล้วเขาต้องวนไงเพราะคนเขาน้อย
เพื่อเป็นการให้เกียรติกับสีแดงนะครับที่เขาบอกเขา professional มากนะครับ เราจะให้เขาพูดเป็นชื่อไฟลัมนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับแบบว่า Arthropoda อะไรเงี้ย mammal อะไรพวกนี้
ได้
3 2 1เริ่มครับ
โอ้ยแล้ว accent อีก
ไมโลมะนาว
ไมโลมะนาววานิลา
ไมโลมะนาววานิลา mint choc
เอ้ย
อย่าหุยดิ มันนังไง
ไมโลมะนาววานิลาว มิ้นท์ช็อก โอวัลติน
เออ
อ่า
ไมโลมะนาว มิ้นท์ช็อก
คิด
วานิลาวานิลา
วันนี้ล่ะ
วานิลาก่อน
ทำไมเราแพ้ตั้งแต่แรกนะพี่
ทำไมวะเราเกิดอะไรขึ้นวะ
คนตอนนี้ก็ได้กินชาเขียวแล้ว
ตื่นยัง
ยังครับ
แม่งสภาพเหมือนเด็กแบบมาโรงเรียนแล้วแบบแม่งเพิ่งตื่นอ่ะ โอ้โหรถเราแม่งอย่างใหญ่โอ้โหโคตรเท่อะยกทัพตามหาไอ้วอ คือไงวะ
เราขับรถชนไอ้วอลแบบในเกมเลยไหม
เออว่ะ อันนี้หรือว่า spoil หรือเปล่า spoil รถใหม่ที่จะเข้าใน Free Fire วะ
รถบัส
<laughs> บัสเข้าทั้งตี้อ่ะ
ดูหรือว่าจริงแล้ว Free Fire จะเอารถบัสเข้ามา
จริง
ด้วย
ครับขึ้นรถกัน Let's go ถึงแล้วครับผมคุณต้องเกียรติครับดีใจไหมครับคุณต้องเกียรติครับถึงแล้วครับนี่ครับผมอุ้ยยาสกัน โอ้ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ว้าว ครับไปครับไปครับ โอ้โหคนเป็นอะไรกันน่ะคุณเกียรติครับคุณรู้สึกไงครับ
หนาวครับ หนาวนี่ขนาดยังอ้าวเหรออ๋อซ้อม
หนาวอะไรมึงยังไม่เข้าไปเลยหนาวแล้ว
กลัวหนาวครับ
เราเหมือนเด็กกับเด็กมา
ข้างในนี้มีปลาฉลาม
โอ้ย มึงไม่ได้มาขอเรียมเลย เออเรียมเฉย
ไปเรื่อย ขอตั้งกล้องหน่อย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ข้าวมากินแล้วนะครับ
ใช่ไหม
มันคือข้าวอะไรรู้ไหม
โอ้ยมีสาวมากินกับเราด้วย ไอ้ชิ้นนี่สงสัยตั้งแต่ต้นยังจบ
ไม่อยากรู้มันคืออะไรเอาพี่ดูมันคืออะไรอ่ะ
มันคือนี่ไงน้ำปลาพริกอ่ะ
มีขาตั้งกล้องเลย
อะไร
มันคือน้ำปลาพริกไง
ไม่ใช่
อะไรกันวะ งง
Japanese restaurant นี่คืออะไรวะ
ไกลๆก็รำคาญพวกเราเลยคนดู
แกหน่อยพี่พัดแกหน่อย
เฮ้ยเหมือนเอาเด็กมา มันแกะทางไหนแล้วกล้องเอ้ย
ไม่พี่ ก็คือ
ไงมันก็อันนี้เลย เฮ้ย นี่
ผมอยากกินแค่ ดีมากเลย
ครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตครับ ทำไมผมถึงโดนทำโทษครับพี่อาร์ต
อะไรนะ
ทำไมผมถึงโดนทำโทษ
เพราะคุณไม่ professional ทีมสีแดงเขาไม่ professional เลย
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วมีพลัง
เรากำลังจะไปไหนพี่บอส
เรากำลังขึ้นรถครับผมแล้วก็
ไปไหนรู้ไหมพี่รู้ไหมขึ้นรถไปไหน
ไปเกาหลีเราจะไปเกาหลีกันฮะ
กลับบ้าน กลับบ้าน
คือมึงมาตั้งไกลมาเพื่อกินข้าวแล้วก็กลับบ้านอะนะ
ใช่พี่รู้ไหมเขาจะให้เราขึ้นรถไปไหน
เขาบอกเขาจะไปดำทิ้งแถวนู้นนะ
ไม่ใช่เขาจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ้าว
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาจริง
ใช่กลับบ้าน
เอาเพิ่งมาถึงนะ
ใช่กลับบ้านมากินข้าวกลับบ้าน
กลับ
ไม่เห็นหนาวเลย อีกอะ พี่ดูดิ ไม่ได้ผุดขึ้นมากินเลย โอ้มารยาทดี นี่นะครับคนดูครับดูเบื้องหลังนะครับ Free Fire นะครับ ดูเบื้องหลัง Free Fire นะครับ หนาวจังเลยหนาวจังเลย หนาวจังเลย
โอเคครับตอนนี้มาร์คเอพีกับบอลลาได้ทำการผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วทุกคน
เขาเรียกว่ารับทีมเข้าทีมแดง เขาเรียก My G My G ไงเชื่อมั่นใน My G ไง
โอเค เพราะว่าเราคืออะไร
เราคือ My G ไง
เราคือแก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกันบอส
ใช่
AK ก้องเกียรติ AK และมาร์ค AK เฮ้ย ไดโนเสาร์3คน
ไม่จับ
ชนะเจอเอิงเอย ไม่มองเจ้าชายแต่เงาะเป็นดอกชัดชัดอ่ะสับสับสับยั่วยั่ว
บอสเดี๋ยว
ไว้อะไร
มีพลังเหรอมีพลังเลย
รีวิวดิ รีวิว เฟซเริ่มก่อนเลยพี่เฟซเริ่มก่อนเลย รองเท้าก่อนเลยครับ ชั้นบนเพราะเราเป็นคนชั้นสูง อุ้ยอยู่ใกล้กันด้วย ผมลิขิต
ยืนหน้าวางรองเท้าหน่อยได้ไหม
<laughs> ไอ้กล้อง เห็นอะไร44ของพี่อะ ไม่รู้ว่าไซส์อะไร
ผมใส่41นะ
ขอวิดีโอ
ไม่ครับตัวเอง ไม่เต็มมันจุดสิ้นสุด เย่เย่เย่ เย่เย่
ข้างในมันหนาวจัดจริง
หนาวเลยเหรอพี่
กล้องระวังกัน
ต้องอันนี้พี่เคยเอาเข้ามาห้องมือถือมานะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กล้องมันเหมือนทนได้แค่ประมาณแบบ-1 -2 มั้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แอนตาร์กติกานะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปเจาะน้ำแข็ง
ใช่ ว่าข้างล่างนี้มันมี
ชิปไอวอลหรือเปล่า ใช่ มันหนาวจริงเว้ย คนดูโคตรรั้นอ่ะโคตรหนาว สวัสดีครับสวัสดีครับ หนาวมาก ไปทางไหนอ่ะ มันหนาวจริงไปเดิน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 รอบนึงก่อนเดินรอบนึงก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่แอนตาร์กติกานะครับ นี่ตัวอะไรครับคุณก้องเกียรติ
อันนี้คือหงไทย
หงฮาน
หงทอง
ไม่150ไม่ใช่เหรอ ถ้าสมมติว่าเราเอาคอมมา stream ในเนี้ยเราจะได้ไหมว่าน้ำ ไม่เก่งก่อน ไม่เห็นเย็นเลย เออไม่เย็น คือพวกเราอยู่ได้อะ
ใช่
ไม่ได้นี่แข็งแล้วนะเนี่ย
ใช่นี่แข็งแล้วเนี่ย
เชื่อว่าถ้าเราเทน้ำลงอ่ะก็คือน้ำอ่ะแข็งเลย
ใช่หรอ
นี่แล้วหนาวแล้วเหรอ นี่ปากชาแล้วนะนี่
มันจะเรื่อยๆ
ปากชาแล้วนะนี่
อันนี้ไม่ใช่ละ
ออกไหน ไม่ไหวแล้ว สาวแล้ว โอ้ย โอ้ยกูฟ้าเลยฟ้าเลยฟ้าเลย UK ดิมาดู ไหนๆดูวัยรุ่น UK ดิดิบดิวะหม่ำเท่งนงอะนงเท่งหม่ำมันหม่ำเท่งนง
ตอนนี้เราอยู่ที่
แอนตาร์กติกา
ใช่
โลกใต้
เราคือโคตรหนาวอ่ะ
เขารู้สึกครับหลังจากเข้าไปข้างใน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คือเข้าไปปั๊บเปิดกล่อง
เปิดปุ๊บโอ้โหโดนไล่ออกจากแข่งขัน
เตรียมตัวยังนานกว่าอีก
โอ้พี่ถ่ายอยู่ไหมเนี่ยพี่บอส
ถ่ายอยู่จ้ะ
นี่เนี่ยครับ
แบตเหลือ3ครับทุกคน
แบตเหลือ3เจอกันที่บ้าน
ครับ ครับบ๊ายบาย
เจอกันนะขับรถดีๆนะบอส
รถไฟฟ้าพี่
โอเคนั่งบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ก้องเกียรติ
อย่าส่งน้องกูมึงนี่ตลอดเลยจะพาไปร้านเหล้าอย่าเพิ่ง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 ทำตัวไม่ตลก
บ๊ายบาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงตึกกันแล้วนะครับ vlog สำหรับทริปนี้ก็
น่าจะใกล้จบแล้วครับเราต้องจากลากันแล้วครับคุณ
ไว้เจอกันครับทุกคนไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไป
น้องๆอย่าลืมไปดูคลิปเต็มในช่องทาง Garena Free Fire Thailand ทุกช่องทางเลย
ไอซ์วอลออนิวฉีกกฎทุกความสามารถ